ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับวันพุธเมษายน หกหก นะครับ เช้านี้จะพาเพื่อนสมาชิกมาดู อาการที่ทุเรียน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมบูรณ์ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่า ย้อนหลังไปนะครับหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสิบวันผมได้ทำอะไรกับเขาบ้างนะครับเขาจึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า เอ่อเราเดินเข้าไปในสวนนะครับเพื่อนสมาชิก เห็นต้นทุเรียนต้นนี้นะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบพันหมอนทองแล้วเป็นกิ่งกระโดงนะครับ จากการที่เราสังเกตว่าเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อนสมาชิกดูที่ที่กิ่งก้านเขาก่อนนะครับดูดูส่วนใหญ่ๆของเขาก่อนส่วนใหญ่ๆก็คือเป็นกิ่งที่เป็นที่เป็น กิ่งเป็นก้านสาขาเขาครับเขาจะมีการเพจสี่สิบห้าองศาอย่างยกตะงานนะครับ ดูดูดูแต่ละกิ่งแต่ละก้านมันไม่สลดนะครับ ถ้าสลดมันก็จะตกตกนี้นะครับหรือหรือถ้าไม่ตกมันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้จะเป็นต้นที่ บ่งบอกว่า สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วแต่ละกิ่งนะครับแต่ละก้านยกชูชันเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ไม่ซ้อนกิ่งแล้วก็ไม่เอายอดเข้าหากันนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สอง ดูใบครับ ดูใบ สังเกตดู ให้อ่านใบให้ได้นะครับสังเกต ใบนะครับใบแต่ละใบมีความถ่างเหมือนนิ้วมือเหมือนนิ้วมือเราแบบนี้นะครับมันไม่หุบเข้าหากันอย่างนี้หรือไม่เป็นแบบนี้คือไม่เป็นแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทุกกิ่งก้านเขาจะเพจ แล้วแต่ละใบเพื่อนสมาชิกสังเกตดูนะครับว่าแต่ละใบมันจะไม่ชนกันมันไม่ชิดกัน มันเหมือนกับทุกทุกใบมันสามารถขยับเพื่อรับแสงนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูดูค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแม้แต่ใบที่อยู่ใกล้ๆกันซ้อนกันมันก็ไม่ติดกันอย่างนี้นะครับสังเกตดูไหมครับผมผมทำการสังเกตดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเพื่อที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเนี่ยมันจะมันจะถ่างนะครับแม้แต่ยอดมันก็ถ่างนะครับเพื่อนสมาชิกดูนะ ดูดูค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการอ่านใบนะครับเห็นไหมขนาดใบอ่อนกับใบแก่เงี้ยมันยังแทบไม่ติดกันเห็นไหมครับเนี่ยถึงจะซ้อนแต่มันไม่ติดนะครับมันจะไม่ติดกันนะครับสังเกตได้เห็นไหมใบนี้นะครับแม้แต่ขี่กันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันยัง เนี่ยครับเนี่ย เนี่ย ลักษณะที่อย่างเนี้ยมันยังพยายามที่จะไม่ให้ชิดไม่ให้ติดกันไม่ให้กอดกันนั่นเองนะครับ ผมสังเกตดูนะครับเนี่ยเม็ดทุกทุกยอดใบเนี่ยโดยเฉพาะปลายปลายยอดอย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกถ้าปลายยอดดีดเด้งอย่างนี้นะครับเนี่ยไปคนละทิศละทางไม่สัมผัสกันอย่างเงี้ยถือว่ามีความสมบูรณ์พร้อมที่จะชูชันขึ้นรับแสงแสดงว่าทั้งน้ำทั้งธาตุอาหารนู่นนี่นั่นเขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับเนี่ย อีกประเด็นที่สามนะครับจากกิ่งก้านแล้วก็มาใบประเด็นที่สามสังเกตการขยายใบเขานะครับใบเขาเนี่ยเขาจะยกชูชันสี่สิบห้าองศานะครับถึงแม้ว่าไม่สี่สิบห้าองศาแต่เขาก็กางนะครับถามว่าตรงนี้นะครับเห็นเป็นในลักษณะห่อเรือนิดนึงแต่ก็มีความอุดมสมบูรณ์สังเกตจากที่โคนตรงนี้ครับ มันอวบอิ่มนะครับอวบอิ่มแล้วเขาก็พยายามที่จะยกนะครับพยายามที่จะยกเขาก็พยายามยกแต่ว่าใบมันหนาใบมัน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 หนักนะครับมันก็จะชี้ลงในลักษณะประมาณนี้แต่ใบทุกใบพยายามที่จะกางนะครับให้ดูปลาย ยอดใบนะครับ มันจะกางนะครับมันจะกางเนี่ยนะครับมันจะกางมันจะกางมันจะกางนะครับเนี่ยเนี่ยแม้แต่ใบล่างๆมันก็จะกางนะครับ นะครับเนี่ยเนี่ยมันจะกางทุกใบนะครับนี่คือความ แข็งแรงสมบูรณ์ของพืชเห็นไหมครับมันเรียงลำดับเหมือนเหมือนเราเอามาเรียงไว้เลยนะครับเนี่ย ธรรมชาติมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเรียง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 มาเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะมีช่วงที่ไอ้กิ่งก้านเราเห็นสีน้ำตาลมันจะออกมายาวประมาณนี้นั่นคือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถัดจากนั้นประเด็นที่ ห้านะครับ ประเด็นที่ห้าก็คือ ดูความยาวของของใบดาบนะครับ ดูความยาวของใบดาบนะเพื่อนสมาชิกดูนี่ ความยาวใบดาบนี่ ความยาวใบดาบ มันจะยาวนะครับ ความยาวใบดาบจะต้องยาวมากกว่าใบเดิมนะครับมากกว่าใบเดิมมากกว่าใบเดิมนั่นคือหลักการนะครับหลักทั่วๆไปว่าถ้าอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าใบดาบนะครับมันสั้นกว่าใบเดิมใบเดิมก็คือใบเก่าข้างล่างนี่ครับถ้ามันสั้นกว่าแสดงว่าธาตุอาหารมันไม่เพียงพอ ธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับผมสังเกตดูทุกต้นจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นใบดาบยาวนะครับเนี่ยถ้าใบดาบใบดาบใบใหม่เนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่าใบเดิมนะครับตามตามหลักการแค่นั้นนะครับแม้แต่ใบกำลังเหลืองเดี๋ยวผมจะ เชื่อมโยงในขององค์ความรู้ไปแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะยาวครับใบดาบมันต้องยาวกว่าใบเดิมนะครับนั่นคือประเด็นที่ห้านะครับ นะครับนี่ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะครับนั่นคือวิธีการสังเกตการยกชูชันทั้งกิ่งก้านและใบและใบดาบนะครับ สิ่งที่สังเกตต่อไปเพื่อนสมาชิกเห็นนะครับว่า ใบเก่าเป็นเชื้อรานะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกให้จำภาพนี้ได้เลยครับนี่คือเป็นเชื้อรานะครับเนี่ยเป็นเชื้อรานะครับลายๆอย่างนี้นะครับ ลายอย่างนี้ไม่ใช่ขาดแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมจะมีความต่างแบบนี้มันไม่เป็นจุดนะครับแมกนีเซียมจะไม่เป็นจุดครับแมกนีเซียมจะไม่เป็นจุดมันจะไม่เป็นจุดกระจายอย่างนี้นะครับแมกนีเซียมมันจะเป็นแถบเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวจะคือมันเป็น เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือมันขาวก็ขาวเป็นทั้งทั้งสองด้านเลยนะครับแมกนีเซียม แต่ตอนนี้ในในสวนผมไม่มีนะครับ ไม่มีตัวอย่าง แต่ไปดูคลิปเดิมคลิปเดิมที่ว่าขาดแมกนีเซียมผมทำไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นเป็นเชื้อรานะครับจะเป็นประมาณนี้ เชื้อราเกิดจากการที่หลายๆสาเหตุนะครับ เกิดจากที่เชื้อรามันมาตามดินเราควบคุมไม่อยู่สองเราเสริมเติมธาตุ เติมพวกน้ำจุน้ำหมัก น้ำหมักนู่นนี่นั่นไปนะครับ สาม เพราะมีความชื้นในดินรดน้ำทุกวันทุกวันฉ่ำแฉะจนไม่มีโอกาสให้ให้ดินให้โคนแห้งแสงแดดส่องไม่ได้ อย่างนี้ก็เป็นเชื้อรานะครับ แต่ตัวนี้ผมรู้ดีว่าผมใส่น้ำหมักปลาผมผม ผมอธิบายหลายคลิปแล้วนะครับว่าที่ของผมเป็นเชื้อราเนี่ยผมใช้น้ำหมักปลานะครับน้ำหมักหัวปลา ที่ เพื่อนเอามาให้นะครับผสมกับสับปะรดนะครับ สับปะรดมันมีความเป็นกรดสูงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ใช้น้ำหมักปลามาราดอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับสัปดาห์ละครั้งก็มันเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีนะครับก็ฝากเทคนิคตรงนี้นิดหนึ่งสำหรับเพื่อนสมาชิกว่าพวกเป็นน้ำหมักปลาน้ำหมักพืชน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับไม่ควรใช้นะครับ ผมผมเจอด้วยประสบการณ์ตัวเองนะครับแต่ถ้าใช้ก็ให้พ้นฤดูหนาวมาแล้วนะครับอย่างอย่างกรณีในฤดูร้อนอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็ในฤดูฝนก็ไม่มีปัญหานะครับแต่พอมามาสู่ฤดูหนาวอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะผมใช้มาตลอดนะครับเพื่อนก็ก็เอามาใช้มันก็สวยงามตลอดพอมาสู่ฤดูหนาวปุ๊บพอผมราดน้ำหมักปลาไปนะครับมันก็สวยงามครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้ฟางซื้อฟางมากลบก็ไปดูคลิปเดิมผมทำทุกขั้นตอนทุกอาทิตย์นะครับผมจะจะจะอัปเดตความเป็นจริงให้เห็นให้ทราบโดยตลอดและต่อเนื่องนะครับและต่อมาอีกประมาณครึ่งเดือนมันเป็นเชื้อรานะครับมันก็อยู่จนถึงเท่าทุกวันนี้นะครับเนี่ย ผมฉีดทั้งทุกอย่างนะครับในในโลกออนไลน์เนี่ยผมซื้อมา เอ่อไม่รู้สิบยี่ห้อครับทั้งใส่ทางดินทั้งทางใบเอาไม่อยู่นะครับผมบอกเพื่อนสมาชิกได้เลยนะครับในเรื่องของเชื้อราไปดูคลิปเดิมนะครับทั้งไตรโคโรมาทั้ง บี เอส ทั้ง เมทาเล็กซิลข้างบนก็เฮกซะ มีทั้งเฮกซะมีทั้ง แมนโคเซปมีโน่นนี่นั่นประมาณสักห้ายี่ห้อนะครับในในการฉีดทางใบก็ดีในทางรากก็ดีเอาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมกลัวมากในเรื่องของเชื้อราอันอื่นผมไม่กลัวนะครับในเรื่องของไม่ถอดยอดเอ่ยยอดไม่ไม่ยาวเอ่ยหรือว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงผมไม่กลัวนะครับผมกลัวอย่างเดียวคือ เชื้อราครับ มันรู้สึกว่าเป็นโรคมันเหมือนเป็นโรคมะเร็งนะครับเนี่ย ผมไปถามอาจารย์ที่อยู่แถวจันทร์ระยองเขาก็บอกว่าทุเรียนที่กลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดก็คือเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราเข้ารากเชื้อราเข้าใบนะครับมันบางบางเชื้อรานะครับอย่าง ไฟท็อปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ พวกผิวพวกนี้นะครับมันกินเนื้อเยื่อเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำซึมออกมานะครับเนี่ยของผมเชื้อราเข้ามันยังมันยังใบไหม้เลยนะครับเนี่ยเป็นก้านธูปก็เรียกก้านธูปเพราะสาเหตุจากเชื้อรานะครับอย่างนี้เป็นต้นเป็นเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะครับ ผมว่าผม สิบยี่ห้อนะครับทั้งทางดินทางอะไรอะไรดีที่สุดผมพยายามที่จะถามอาจารย์ถามเซียนจากจันทบุรีระยองตราดนู่นนี่นั่นมีสาขา มีอาจารย์มีเพื่อนมีสมาชิกพยายามที่จะเอาให้อยู่ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ผมก็เลยปล่อยนะครับปล่อยก็คือ ใบเก่าๆตัวเนี้ยก็ปล่อยไปนะครับฉีดมากไม่ได้ถ้าฉีดมากใบมันก็กรอบนะครับใบกรอบใบมันจะแห้งมันจะกรอบแล้วมันก็จะสลดมันก็จะออกอาการแบบมันไม่โอเคนะครับผมก็เลยปล่อยอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้เอา ใบใหม่นะครับให้ทำใบใหม่ใบนี้ก็ปล่อยไปก็มันก็จะค่อยๆแก่ไปพอแก่ไปก็เอาใบใหม่นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับก็ถือว่ามาในสภาพที่ดีถึงจะมีเชื้อราบ้างในใบเก่าก็ปล่อยนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเพราะว่าใบเก่ามันจะแก้ ไม่หายนะครับเพียงแต่อย่าให้มันลามมาใบใหม่แค่นั้นเองนะครับถ้ามันอยู่ที่ใบเก่าก็ปล่อยใบเก่าไปนะครับให้มันร่วงไปนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าเห็นใบเก่าอย่างนี้เหลืองๆนะครับมีอยู่สองสาเหตุนะครับ ใบเหลืองของผมมีอยู่สองใบนะครับต้นนี้มีสองใบมีสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับ กรณีเหลืองแบบนี้นะครับแก่โดยธรรมชาตินั่นคือประเด็นที่หนึ่งแก่โดยธรรมชาติก็คือมันเกิดก่อนมันเกิดก่อนอายุของมันครบสามอ่าสามเดือนเก้าสิบวัน อ่ามันก็จะเอาคลอโรฟิลอาหารนะครับไปเลี้ยงยอดนะครับไปเลี้ยงใบอ่อนนะครับแล้วคลอโรฟิลเขาก็จะหมดไปมันก็จะร่วงนะครับมันก็จะเหลืองร่วงแต่ร่วงไม่มากนะครับมันก็จะมีใบสองใบอย่างนี้เป็นเรื่องปกติแสดงว่าแก่ตามอายุวัยนะครับสองเหลืองด้วยการขาดไนโตรเจนมันจะมีทุกกิ่งก้านนะครับมีทุกกิ่งก้านเลยนะครับถ้าขาดไนโตรเจนมันจะมีเยอะจำนวนอย่างกิ่งนี้นะครับมีเอ่อสองสี่หก เจ็ดแปดใบถ้าแปดใบนะครับถ้าเหลืองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าขาดไนโตรเจนเหลืองมันจะไม่เหลืองอย่างนี้ครับมันจะเหลืองอ่อยๆอันนี้มันเหลืองแบบ เหลืองเหลืองกล้วยสุกนะครับเหลืองกล้วยสุกมันจะไม่เหลืองอย่างนี้มันจะเหลืองเหลืองเหลืองเบาๆเหลืองบางๆนะครับนั่นคือขาดไนโตรเจนนะครับแต่ถ้ามีนะครับเหลืองเบาก็ดีเหลืองกล้วยสุกเหลืองมะม่วงสุกนะครับแต่ถ้ามันมีประปรายนะครับทุกกิ่งก้านทุกกิ่งก้านแต่ไม่ได้เยอะนะครับไม่เยอะคือไม่ถึงกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิ่งก้านอาจจะมีใบสองใบแต่มีทุกกิ่งก้านอันนั้นคือขาด ธาตุกำมะถันนะครับ ก็ธาตุกำมะถัน <coughs> ขอไปธาตุกำมะถันมันช่วย ที่จะ รักษาความเขียวให้ยาวนานนะครับสำหรับพืชใบแก่นะครับนั่นคือคุณสมบัติของเขานะครับประมาณนั้น ส่วนที่ท้ายสุด ในที่ผมจะบอกว่าผมได้ทำอะไรแบบไหนอย่างไรสำหรับต้นนี้จึงมี ใบและกิ่งก้านแข็งแรงนะครับ ผมได้ใส่นะครับตอนแรกๆเดือนที่แล้วนะครับที่ว่าใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนั่นแหละครับที่ผมทำคลิปไปดูคลิปเดิมนะครับต้นนี้ที่มีหัวสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็เฟื้อยเลื้อยยาวนะครับโค้งมาครึ่งวงกลมทุกใบหลังจากนั้นผมก็ใช้สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าผมก็ตัดเข้าไปในสัปดาห์ที่สองนะครับ มันก็ยืนฟื้นคืนมานะครับมันก็แข็งนะครับและถัดต่อมานะครับผม ห่างกันสิบวันนะครับ ผมก็ใส่ ใส่หกสามสามนะครับหกสามสามผมใส่ช่วงที่เป็นนี่เป็นยอดใบดาบประมาณนี้นะครับยอดผีแดงประมาณนี้ผมเห็นว่ายอดขอปุ๋ยนะครับไปดูคลิปเดิมสำหรับทุเรียนที่ผมอัปเดตนะครับ ที่เล็กๆอย่างนี้แหละครับนี่นี่เป็นประมาณคือคือปลีกล้วยนะครับไม่เป็นหรือเป็นเหมือนลักษณะปลีกล้วยผมใส่หกสามสามครับพอใส่หกสามอีก อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็โรยที่เป็นใบดาบนะครับ ล่าสุดจริงๆผมโรยด้วยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดครับ นะครับยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งช้อนโต๊ะครับสำหรับต้นนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะผมโรยรอบๆตั้งแต่หัวน้ำที่ไปดูคลิปเดิมที่ผมเปิดหญ้าให้ดูครับที่ว่าเป็นเม็ดขาวๆที่ผมใส่ไม่มากนะครับเนี่ยอันนี้มันละลายไปหมดแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูคลิปเดิมนะครับใส่ยี่สิบห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะครับหลังจากนั้นก็ลดน้ำฉ่ำแล้วก็ให้ปุ๋ยละลายทุกเม็ดนะครับก็ลดน้ำทุกวันสามวันจนมั่นใจว่าเม็ดปุ๋ยมันไม่ค้างคานะครับก็คือละลายลงดินแค่นั้นหลังจากนั้นก็ลดน้ำตามปกติวันเว้นวันนะครับ ถัดมานะครับผมก็มาฉีด ตอนที่ว่ายอดผลิแดงเนาะตอนที่ยอดผลิแดงผมใส่หกสามผมก็ฉีดอะบาเมกตินนะครับพอถัดมาอีกสิบวันนะครับที่ว่าเป็นใบดาบนี้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว ผมใช้อูเทคนะครับใน เขาเรียกว่าเป็นยากำจัดไรแดงนะครับเป็นยากำจัดไรแดงผมใส่ปริมาณครึ่งหนึ่งของฉลากที่เขาแนะนำไว้เขาแนะนำใส่สิบผมก็ใส่ห้าเขาแนะนำยี่สิบผมก็ใส่สิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผสมกับฮอร์โมนพืชนะครับฮอร์โมนพืชนี้พูดแล้วยาวเลยนะครับยาวเลยว่ามีมีหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อ มีทั้งผมมีทั้งกี กี กีเน่วันมีทั้งกิฟฟลีนฮอร์โมนกิฟฟลีนนะครับว่าเป็น เมจิเนตอะไรนี้แหละครับแล้วมีทั้ง สาหร่ายทะเล แล้วก็อะมิโน บวกอาหารเสริมรองบวก บวกกับสังกะสีนะครับถ้าสังกะสีไปดูคลิปเดิมนะครับในเรื่องของฮอร์โมนมันมีหลากหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับบางทีผมก็ใส่สลับกันกับ ตรึมนะครับเป็นชื่อตรึมเฉยๆนี่แหละครับของเซียน <coughs> ที่จันทบุรีแนะนำมาผมก็สลับฉีดนะครับอพอมาใส่ปุ๊บเพื่อดึงยอดใบให้เขายาวนะครับผมไม่ฉีดยี่ห้อเดียวนะครับ ทางเซียนเซียน ทุเรียนจันทบุรีบอกว่าจะฉีดอะไรหรือจะยึดยี่ห้ออะไรในเรื่องของฮอร์โมนให้ดูอาการตอบสนองของพืชเป็นหลักแล้วหลังจากนั้นเราก็ยึดยี่ห้อนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละดินแต่ละสภาพอากาศมันไม่เหมือนกันนะครับก็ให้ยึดนะครับให้ยึดว่าเอ๊ะพอฉีดไปแล้วนะครับ สองสาม วันพืชเราตอบสนองได้ดีก็ยึด ยึดยี่ห้อนั้นยึดสูตรนั้นเอาไว้ประจำสวนนะครับแต่จะใช้สูตรอื่นๆหรือจะทำการทดลองเพื่อการเปรียบเทียบนะครับก็ไม่เป็นไรอย่างผมผมทำการเปรียบเทียบนะครับส่วนออยากจะรู้ว่ายี่ห้อไหนเป็นแบบไหนให้ไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับผมลงไป น่าจะ ห้าหก เดือน <coughs> ขออภัยครับห้าหกเดือนแล้วนะครับในเรื่องของฮอร์โมนนะครับอันนี้ที่ผมซื้อมามันเหลือค้างคาผมก็สลับฉีด ฉีดเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับพอให้ยามันหมดนะครับแต่ผมมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าฉีดตัวไหนที่ทุเรียนผมโอเคอย่างนี้เป็นต้นก็คลิปก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับสิบห้านาทีก็คงจะพูดคุยใน ช่วงเช้าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการสังเกตทุเรียนสมบูรณ์แข็งแรง <coughs> ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับเช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ